แล้วก็พร้อมกัน ลูกพ่อได้พูดแต่เบื้องต้นว่าอยากแนะนำลูกหลาน มาสู่วัดวาศาสนาอย่างนี้แล้ว ควรจะปฏิบัติไม่มีแต่ทานอย่างเดียวนะ ศีลก็มีแล้วนะ ทานทานแล้วก็ศีล หลวงพ่อเนี่ยอยากจะสอนให้สมาธินะลูกหลานนะ สมาธิเป็นสิ่งที่จะเป็นและสำคัญอย่างมากในหลักของพุทธศาสนา และก็มีอานิสงส์อย่างมากอีกแล้วก็ไม่ได้ลงทุนทางด้านวัตถุอีกต่างหาก มีแต่การลงทุน <coughs> ก่อนหลับก่อนนอน เรื่องวันพระหรือวันเราเสียสละเวลาเท่านั้นเอง เออเราเสียสละเวลาเวลา อย่างวันพระหรือวันเสาร์วันอาทิตย์ มันมีเวลาสำหรับเรา เออเราควรจะทำตนยังไงปฏิบัติตนอย่างไร จากนั้นเราก็หาเวลาของเราเนี่ยเสียเสียสละเวลาเท่านั้นเองนะไม่ได้ลงทุนทรัพย์อะไรเลยนะลูกหลานนะ เอออย่างวันเสาร์ <coughs> วันอาทิตย์ วันนี้ว่างๆ เออเอาเถอะข้าพเจ้าจะนั่งภาวนา ตอนกลางวันมา ไหว้พระ อรหังสวาขาโตสุปฏิปันโน เออเรียกว่าตอนเย็นนี่เหมือนกันอาหารกราบไหว้พระอรหังสวาขาโตสุปฏิปันโนนะโมตัสสะพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เออจากนั้นก็แผ่เมตตา เออ ถ้าไม่ได้คำไหนก็บอกนึกในใจว่าข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่นจงเป็นสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไร ผู้อื่นสัตว์อื่นวิญญาณอื่นหัวใจดวงอื่นๆทุกดวงใจ ก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ อย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกดวงใจทุกดวงวิญญาณด้วยเถิดนึกในใจอย่างนั้น จากนั้นก็นั่งขัดสมาธิแล้วทีนี้ เอออย่างที่ว่า <coughs> อย่างสมมติว่า เรามีพระพุทธรูป <coughs> พระพุทธรูปอย่างองค์ที่เรานั่งอยู่ต่อหน้าเนี่ยนะพระพุทธองค์ดำเนี่ย เรากราบแล้วเราก็นั่งต่อหน้าพระพุทธปฏิมาเลยนั่งขัดสมาธิเลย พระพุทธรูป ท่านก็นั่งขัดสมาธิ เราก็นั่งขัดสมาธิเนี่ยขาขวาทับขาซ้าย <coughs> ขาขวาทับขาซ้ายเสร็จแล้วมือขวาทับมือซ้าย ขาขวาทับมือซ้ายจะได้ประนมมือซะก่อนลูกหลาน ทำตามขั้นตอนของหลวงปู่มั่น หลวงปู่หล้าคุณแม่ชีแก้ว ที่ท่านสอนหลวงพ่อนะ พอนั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายเสร็จแล้ว ประนมมือขึ้นระหว่างอกไหว้ครูซะก่อน คือไหว้พระพุทธเจ้าซะก่อนพุทโธ ธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามจบ และลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพราะว่าการ นั่งสมาธิไม่ใช่ไม่ใช่เราคิดได้คิดทำนะลูกหลานนะ เป็นพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ท่านแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวนะ จากนั้นเมื่อเมื่อเรา พุทโธธัมโมสังโฆจบแล้วเอามือลง มือขวาทับมือซ้าย ที่ ที่ ที่นั่งที่นั่งเรานั่งในทั้งหัวเข่าของเราจากพระพุทธรูปนะ ดูพระพุทธรูปเป็นตัวอย่างนะลูกหลานนะ เนี่ยนั่งแบบนี้แหละนั่งอย่างพระพุทธรูปองค์ดำของเราเนี่ย ขามือขาขวาทับขาซ้ายแล้วก็มือขวาทับมือซ้าย ทำกายให้ตรง จากนั้นกับ กำหนดลมหายใจเข้าบริกรรมพุท หายใจออกบริกรรมโธ พุท โธพุทโธ ไม่ต้องตรึงไม่ต้องเกรง ให้เป็นตามธรรมชาตินะ นั่งสบายๆมีแต่ให้รู้ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธ เท่านั้นแหละนะ นี่แหละวิธีการภาวนา เเราไม่ได้ต้องไม่ได้ลงทุนอะไรมากลงทุนเพียงแค่นั้นแหละ จากนั้นบุญกุศลมากมายมหาศาลนะลูกหลานนะทีนี้พระพุทธเจ้าท่านว่า นั่งจิตทำให้จิตใจสงบเลย เพียงครั้งเดียวเนี่ย รักษาศีลร้อยครั้งก็สู้ทำจิตใจให้สงบครั้งหนึ่งไม่ได้ ให้ทานร้อยครั้งก็สู้รักษาศีลบริสุทธิ์ครั้งหนึ่งไม่ได้ ท่านรับรองถึงขนาดนั้นแหละเพราะนั้นเราเอา อานิสงส์จุดนี้แหละจุดที่เรานั่งภาวนาเนี่ย นั่งนานไม่ลงพอนานเท่าที่จะนานได้ลูกหลาน ที่แรกไปใหม่แล้วก็บังคับสักสักก่อนสักก่อนบังคับ เออมันก็เจ็บแข้งปวดแข้งหัวไม่เป็นไร เรานั่งดูโทรทัศน์นั่งคุยกันมากกว่านี้ หลายชั่วโมงกว่านี้เรายังนั่งคุยกันได้ เออเรานั่งภาวนาเนี่ยสามสิบนาทีเอาเถอะตั้งนาฬิกาไปเลยก็ได้ ถ้ามาอย่างนั้นมันถอย ตั้งสักสามสิบนาทีไว้ก่อนโอ้นาฬิกาเนี่ยมันทำไมมันเดินช้านักว่าเนี่ยแต่ก่อนนั่งคุยกันมันมันเดินเร็ว เออนั่งคุยกันมันเดินเร็วนั่งดูโทรทัศน์ก็เร็ว เออแต่ว่าพอนั่งภาวนาเนี่ยถ้ามันเดินช้านักนาฬิกาเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะอันนี้ให้ลูกรู้จักเอาไว้ลูกพอเตือนเอาไว้บอกเอาไว้ก่อนนะ เออทำไมนาฬิกามันเดินช้าเนี่ย เออเพราะอะไรการสร้างคุณงามความดีมันเหมือนกิ้งคกขึ้นเขาอย่างที่ว่านั่นนะ เออเข็นคกขึ้นเขามันมันอย่างนั้นแหละก้อนหิน ไอ้ก้อนกิ้งก้อนหินขึ้น ขึ้นที่สูงลักษณะอย่างนั้นอ่ะ เออเก่งก้อนหินขึ้นที่สูง ผมก็เหมือนถ้ามัน เก่งลงนะมันมันง่ายใช่ไหมล่ะ ถ้าเก่งลงนะมันไปกิเลสตามกิเลสราคะโทสะโมหะมันเร็วนะ เก่งพูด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 ไปเลยแต่ว่าเก่งขึ้นเขาโอ้โหเก่งยากนะ นี่แหละเหมือนกันนะการสร้างคุณงามความดี ภาวนาพุทโธพุทโธเพื่อจะทำจิตใจให้สงบเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดาและลูกหลานนะ อันนี้ก็เราเล่าขอกล่าวให้ลูกหลาน เป็นแนวทางไว้ก่อนทำไมลูกทำไมนั่งภาวนา ทำไมมันปวดหลังปวดเอวทำไมมันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาล่ะหลวงพ่อนะนั่นแหละ กิเลสกิเลสราคะโทสะโมหะนางตัณหาราคะอรดีเนี่ยมันเข้ามาร่างกายมาเบียดเบียนพยาบาลเข้ามาเบียดเบียน เราให้รู้เอ้ยข้าพเจ้าจะนั่งภาวนาสัก สามสิบนาทีว่าอะไรจะมาก็มาเถอะวะ อ่าจะมาก็มาข้าพเจ้าจะไม่ถอยวะ กำหนดภาวนาพุทโธอย่างเดียว หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธพุทโธ อ่าต่อไปอีกวันที่สองอีกที่สามที่สี่อีกอาทิตย์หน้าต่อไปอีก ต่อไปก็เคยชินพอเคยชินก็โอ้จิตใจเข้าสู่ความสงบ จิตใจเน่ง สงบโอ้ เอออย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่านัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขอื่นยิ่งกว่าจิตใจสงบไม่มีโอ้จริงฮะ นี่แหละอันนี้ก็คืออยากจะเล่าอยากจะกล่าวอยากจะแนะนำศรัทธาญาติโยมพี่น้องลูกหลาน เออให้ประพฤติปฏิบัติก่อนไหว้พระสวดมนต์อย่าไปนอนตูมนอนตาม เออหลวงคุณแม่ชีแก้วหลวงปู่ล่าว่านอนควาย เออนอนไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆ เออก่อนที่จะนอนกับกราบพระไหว้พระซะก่อน เออพุทโธธัมโมสังโฆซะก่อนจะค่อยนอนฮะเออนี่คือ เออนอนแบบพุทธศาสนิกชนท่านว่ากันนะ อะไรกันเล่าเล่าเก่าๆให้ลูกหลานได้ฟัง จากนั้นก็ตอนเวลานอนก็ไปนอน ในที่ป่าดงพงไฟและเราในที่เรากลัว เออเรียกว่าในที่ไม่ปลอดภัยและเราไม่สบาย เออเวลาเรานอนเราจะไปหาคิดนึกคิดไปอย่างอื่นลูกหลาน นึกคิดพุทโธในใจหายใจเข้าพุทโธใจออกโธ ก่อนนอนพุทโธพุทโธพุทโธ จนหลับไป ล้วนแล้วเป็นมงคลมหามงคลทั้งนั้นแหละ เออการภาวนาไม่ใช่ว่าจะนั่งอย่างเดียวนะลูกหลานนะยืนเดินนั่งนอนได้ทั้งสี่อริยบท ทั้งยืนด้วยทั้งนั่งด้วยทั้งนอนด้วย แต่ท่านให้นั่งให้นั่ง เเป็นพื้นฐานและให้เดินเป็นพื้นฐาน ส่วนยืนกับนอนมันนอนมันหลับเร็วเกินไป ส่วนยืนมันโงนเงนฮะ ก็เลยให้นั่งกับให้นั่ง ให้นั่งกับเดิน เดินจงกรมพุทธ เดินจงกรมขนาดอยู่เราเดินอยู่ในบ้านกันนอนไม่หลับขึ้นมาเออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนอริยบทดีกว่าเราจะ กายภาพ ลำให้ ลำให้แก๊กอย่างเดียวนะ เวลาเรากับเวลาก้าวขาไหนไปกับพุทธแล้วก็โท พุทโธไปด้วย บริกรรมพุทโธไปด้วยในการเปลี่ยนอิริยาบถ การล้วนแล้วจะเป็นบุญเป็นกุศลในการฝึกสติของตนเองทั้งนั้นนะลูกหลานนะ ถ้าเรารู้จักวิธีกรรมวิธีการแล้วนะ เออเป็นการเป็นการฝึกสติอยู่กับตนเองคนที่มีสติสัมปชัญญะกับอยู่กับตนเอง คนเฝ้าบ้านอยู่ตลอดเวลาเลย เออหมูหมากาไก่อะไรอะไรจะเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้เพราะเราเฝ้าเราเฝ้าบ้านอยู่แล้ว นั่นแหละสติของเราเนี่ยเฝ้าบ้านอยู่ตลอดเวลา เออนั่นแหละ เออเป็นมงคลนะลูกหลานนะ เออจากนั้นก็เรื่องการประพฤติปฏิบัติ เออสมมติว่าเราภาวนาไปภาวนาไปมันทำไมวะหลวงพ่อ ไม่รู้มันออกเวลาไหนวะ เวลานั่งภาวนามันออกเวลาไหน หลวงพ่อก็เคยแนะนำไม่รู้กี่ครั้งตกกี่หนนะลูกหลานนะ แต่ลูกหลานบางคนก็อาจจะยังไม่ได้ยินแต่บางคนก็ได้ยินแล้วล่ะนะ ได้ยินหลายครั้งอีกต่างหากแต่หลวงพ่อก็จะแนะนำให้ผู้ไม่ได้ยินนะ ให้ลูกหลานผู้ไม่ได้ยินผู้มาใหม่ เวลาหายใจเข้าให้นับนะลูกหลานนะ เพราะหลวงพ่อเนี่ยเคยเคยมาแล้วเนี่ยหายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับสอง แต่ไม่ต้องพูดฟาดพูดฟาดนะ หายใจธรรมดาธรรมดาเนี่ยหายใจแล้วเข้านับหนึ่งหายใจออกก็นับสองธรรมดา สบายสบาย นับสามนับสี่นับห้า จนถึงร้อยถ้าร้อยไม่เผลอแต่มันเผลอนะ บางทีไม่ถึงสิบไปต่างหากบางถึงไม่ยี่สิบไปต่างหากเผลอแล้วนะ แต่นี่ถ้านับถึงร้อยไม่เผลอนะพอเก่งละ แต่มากมันเผลอ มันเผลอมันเผลอยังไงหลวงพ่อเนี่ย มันเผลอในคล้ายๆไปหายใจเข้า เป็นเลขคี่นะลูกหลานหนึ่งจะเป็นเลขคี่ หายใจออกเป็นเลขคู่สอง หายใจเข้าเป็นเลขคี่สามหายใจออกเป็นเลขคู่สี่ คี่คู่คี่คู่คี่คู่ แต่พอมันจะเผลอมันจะเบลอเบลอจะมาแป๊บเดียวเท่านั้นนะลูกหลานนะ หายใจเข้าเป็น เลขสิบหายใจออกเป็นสิบเอ็ด หายใจเข้าเป็นสิบสองหายใจออกเป็นสิบสามมันไม่ได้ละ แปลว่ามันเผลอแล้วนะ หายใจออกต้องเป็นเก้าใช่ไหมหายใจออก หายใจเข้าต้องเป็นเก้าหายใจออกต้องเป็นสิบใช่ไหมเป็นเลขคี่คู่ใช่ไหมล่ะ นี่แหละอันนี้คล้ายๆว่าเราสังเกตอยู่จุดนั้นเท่าเอง ถ้ามันเผลอขึ้นมาเมื่อไหร่เราอย่าไปนับต่อ กลับมานับหนึ่งใหม่อีก เราจะได้รู้ว่าอืม สติของเรามันแย่ขนาดนี้เชียวเหลือนี่วะ เออเราจะมองว่าสติสติเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แถวเหลือสติของเรามันแย่ขนาดนี้เหลือเนี่ย เออต่อไปมันจะอันเป็นอัลไซเมอร์ได้ง่ายๆนะเนี่ยถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะ แล้วเราก็ตั้งต้นใหม่อีกนะ ในเมื่อเราตั้งต้นใหม่อยู่อย่างนั้นเห็นอยู่อย่างนั้น ขึ้นมาแล้วนะลูกหลานนะ เออต่อไปเนี่ยก็นับถึงร้อยได้สบายพอนับถึงร้อยนับทั้งสองสามสี่ห้าหกครั้ง ได้สบายแล้วก็เอานับบริกรรมพุทโธต่อถึง หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่ขณะที่นับนั้นเหนื่อยนะลูกหลานนะเออเหนื่อยแค่แค่มันตั้งใจมันนับมันนับแล้วมันเหนื่อย แต่เวลาหายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่ เออมันสบายสบายเหนื่อยไม่เหนื่อย จิตใจปล่อยวางฮะ จิตใจต่อไปกับจิตใจเข้าสู่ความสงบได้ สามสี่ห้าหกวันมาทดลองอีก อาทิตย์หนึ่งมาทดสอบอีกสักครั้งหนึ่ง จากนี้แหละเออเพื่อไม่ให้มันหลุดไม่ให้มันเผลอไปนะ เอออันนี้แหละวิธีการฝึกนะลูกหลานฝึกสติสัมปชัญญะอยู่กับตนเอง ถ้าพวกเราฝึกได้อย่างนี้นั่นแหละ เออ สติอยู่กับตนเองก็ดีนะลูกหลานอันนี้คือฝึกสมาฝึกสมาธิเบื้องต้นซะก่อน ในเมื่อจิตใจเป็นสมาธิดีแล้วนะ ต่อไปจะมาสอนขั้นวิปัสสนาปัญญา สอนปัญญาวิปัสสนาต่อไปภายภาคหน้าอันนั้นจะค่อยว่ากันนะลูกหลานนะ แต่กอไก่ยังเขียน <laughs> เขียนยังไปเป็นตัวเป็นขาในกอไก่ จะไปสอนหอนกฮูกเลยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เออมันก็ต้องสอนกอไก่ให้เขียนกอไก่ขอไข่ขอขวดไล่เลียงไปก่อน เออจากนั้นจะค่อยสอนตามขั้นตอน สมถะควรเป็นยังไงสมาธิควรเข้ายังไงควรออกยังไง และปัญญาควรพิจารณาอะไร จับตัวไหนเป็นวิปัสสนาปัญญา จากนั้นก็ถอนไถ่ถอน ใจของเรามันหลงอะไรมัน มันหลงอะไรมันลึมันลุ่มหลงอะไร ควรจะทำให้แจ้งยังไง พิจารณาอะไรให้รู้แจ้งเห็นจริงปล่อยวางยังไงยังค่อยคันค่อยขั้นตอนนั้นต่อไปนะลูกหลานนะ เออวันนี้ก็หลวงพ่อคิดว่าจะไม่ได้พูดไม่พูดยาว แต่ผลที่สุดก็เห็นศรัทธาญาติโยมลูกหลานมา พร้อมหน้าพร้อมตากันยาวเหยียดเต็มศาลา แล้วก็พระสงฆ์น้องนุ่งทั้งหลายก็มากนะหลวงพ่อก็เลยเล่าเก่าๆให้ลูกหลานเป็นแนว ประพฤติปฏิบัติให้ลูกหลานได้ฟังนะ แล้วก็หลวงพ่อได้กล่าวเบื้องต้นว่า พุทธภาษิตเบื้องต้นว่าปุญญานิปรโลกัจจมิงปฏิฐาโหนติปานินัง ความแปลและความหมายในพระบาลีพุทธภาษิตบทนี้นะว่า ปุญญานิปรโลกัจจมิงบุญย่อมเป็นที่พึ่ง ของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งโลกนี้และโลกหน้าเพราะนั้นพวกเรามาสร้างบุญสร้างกุศลในวันนี้ก็เพื่อ เอ่อเป็นที่พึ่งของตนเอง ทั้งภพนี้และทั้งภพหน้าด้วยนะ เอ่อแล้วก็พร้อมกันหลวงพ่อก็ได้อธิบายเรื่อง วิธีการวางตัว วิธีการปฏิบัติตนเรื่องศีลห้า เออแล้วก็การวางตนเรื่องจิตภาวนาเรื่องสมาธิ ให้กับศรัทธาญาติโยมลูกหลาน มาจากจาตุรทิศได้ศึกษาได้ฟัง พอมาสู่สวัสดิศาสนาก็ควรจะได้ยินได้ฟัง สิ่งที่ควรจะได้ยินได้ฟังลูกหลานนะพอเราได้ยินได้ศึกษามาทางโลกก็มากต่อมากแต่บัดนี้มาสู่วัดวาศาสนาแล้วก็ มาสู่หลวงปู่หลวงปู่หลวงพ่อหลวงตาก็จะเล่าจะเก่า ให้ฟังนะ การกล่าวสัมโมทนียกถาในวันนี้ก็ เห็นว่าสมควรกับกาลเวลา ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อนุภาพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุภาพบุญบารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาคอยมาคุ้มครองพี่น้องประชาชน ศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญในธรรม ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ดวงตาเห็นธรรมในที่สุดทุกๆท่านทุกๆคนด้วยเทอญ เอารับพรเป็นสิริมงคลซะก่อน นะลูกหลานนะ และต่อไปค่อยพระสงฆ์จะเลยเจริญพระพุทธมนต์ หลวงพ่อเทศแสดงธรรมจบแล้วก็ให้ศีลให้พร จากรอบหนึ่งก่อนนะลูกหลานนะ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุสัพพทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายะสวัฏกาพลวัฏกา วันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกา สัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยสิทธิทะนังลาพังโสติภาคยังสุขขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจะยัสวาสตวัสสา จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังและดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอดไลน์ Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา